ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ สรุปดราม่าและความคืบหน้าเรื่องที่แบกเป็ดยาง ตัวเบ้อเริ่มแบบนี้ขึ้นโรงพักที่กาญจนบุรีครับ ก่อนหน้านี้ครับมีครอบครัวหนึ่งเขาไปพักกันที่พูลวิลล่าแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ตอนเข้าพักไม่มีปัญหาครับ แต่ตอนจะกลับเนี่ยเกิดดราม่าเพราะว่าทางที่พักเขาขอปรับเงิน ห้าร้อย บอกว่าลูกค้าทำเป็ดยางของทางที่พักรั่วนะ เป็ดยางแบบนี้ครับ ลมมันรั่วออกมามันเลยเริ่มแฟบ แต่ทางลูกค้าบอกว่าไม่ได้ทำมีหลักฐานหรือเปล่า มันอาจจะรั่วก่อนหน้านั้นแล้วหรือเปล่า สุดท้ายก็เลยแบกเป็ดยางขึ้นโรงพักเลยครับ ฝั่งของลูกค้า อยากให้ตำรวจช่วยตัดสิน ตำรวจก็เลยตามฝั่งพูลวิลล่ามาคุยด้วย ตอนที่คุยกันเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็สุดท้าย เหมือนจะจบด้วยดี เหมือนจะนะฮะ เพราะว่าดูจะเข้าใจกันละ เขาก็ยอมรับกันทั้งสองฝ่ายว่าบกพร่องทั้งคู่ครับ พูลวิลล่าเองก็บกพร่องตรงที่ไม่ได้ตรวจสภาพทุกอย่างก่อน ก่อนที่จะให้ลูกค้าเข้ามาพัก มันอาจจะรั่วก่อนหน้านั้นไหม อันนี้ก็ไม่ชัวร์หรือมารั่วตอนที่ลูกค้าเข้าพักแล้ว ไม่มีอะไรยืนยันชัดเจน พูลวิลล่ายอมรับตรงนี้ ลูกค้าก็ยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสภาพทุกอย่างก่อน ก่อนที่จะเข้าไปพัก อ่ะ พอยอมรับแบบนี้ปุ๊บ ก็ไม่มีใครต้องจ่าย ห้าร้อย และก็ไม่มีใครได้เงิน ห้าร้อย บาทค่าปรับนะครับ แต่สุดท้ายพอคลิปนี้เผยแพร่ไปในโซเชียล พูลวิลล่าเขาบอกว่า อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ก็ไหนว่าคุยเคลียร์กันจบแล้ว พูลวิลล่าเองก็เอาเป็ดยางกลับมาแล้ว แต่พอลูกค้าไปโพสต์แบบนี้ คนก็เข้ามาถล่มที่พูลวิลล่าเกิดความเสียหาย ก็เลยขอชี้แจงบ้างครับ พูลวิลล่าเขาบอกว่าเขาขอชี้แจงหน่อย เขาเปิดธุรกิจมาปีกว่าๆที่ผ่านมาลูกค้าน่ารักมาก และไม่ต้องการมีเรื่องกับใคร จริงๆ ครอบครัวนี้ก่อนจะเข้าพักเนี่ยขอส่วนลดนะ ก็ลดให้จาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แล้วพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ปรับเงิน ห้าร้อย นะครับ ก็เอาเป็ดยางกลับมา แล้วก็มาดูมันมีรอยรั่วตรงกลาง แต่ก็โอเคเขาก็ซ่อมเอง แล้วไม่มาทำแบบนี้ และนอกจากนี้เขาบอกว่ามีหลักฐานเป็นวงจรปิดตอนที่ไปบอกกับลูกค้าว่าเป็ดยางรั่ว เหมือนฝั่งลูกค้าจะพูดจาคล้ายเชิงข่มขู่อ้างว่ารู้จักผู้กำกับด้วย และยังมีหลักฐานเป็นแชทที่มีการส่งข้อความมาบอกว่าถ้าทางที่พักเนี่ยจะเอาเรื่องขู่จะฟ้องเนี่ยคุณกำลังเล่นกับไฟนะ ผมเนี่ยมีสำนักงานนักสืบอ้างแบบนี้ครับ เขาก็เลยไม่สบายใจ แล้วก็จริงๆเขาบอกว่าอ่ะไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวหรอกนะ แต่ขอชี้แจงบ้าง ดังนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องรอติดตามกันต่อว่าจะจบอย่างไร จริงๆแล้วก็อยากจะให้ทุกฝ่ายคุยกันด้วยดีด้วยเหตุและผลแล้วก็จบด้วยดีนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกทุกฝ่าย แล้วก็เราทุกคนที่ตอนนี้เดินทางไปพักที่ไหนก็ตาม ก็ตรวจเช็คกันให้ดีด้วยนะ หรือใครมีประสบการณ์แบบไหนลองแชร์กันได้ครับ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนครับ